หาแม่ หาแม่ บ่มาสาย
โอ้ย เจ้าว่าผักกะเดา เอาไว้จะกิน
เมนู
เอาหา
คั่วหนูครับมื้อนี้
มันเสียอยู่ ยกออกมันเปลืองกองฝุ่น
พากินคั่วหนูครับพี่น้องมื้อนี้
เครื่องปรุงครับ เครื่องปรุง เครื่องปรุง
มันใส่บักพริกบ่ บักพริก ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด นี่แหละครับ ตำใส่กันแหลกๆ นะครับเด้อ บักพริกสักหยุบหนึ่ง สักประมาณสัก 10 หน่วย
โอ้โห นี่ก็ถือแปลกๆ นะวะ
โอ้นะ
มันกัด
ทีมงาน
เอาถ้วยมาให้เจ้าบ้านแน่ ถ้วยนั่นน่ะ
นั่นเอาใส่นั่น โอ้โห นั่นน้ำปลา นั่นก็แล้ว เดี๋ยว ย่างไป เออ นั่นแหละ
มันเข้าเนี่ยก่อน
เอาละ เอาละ
แลให้มันเข้าเนี่ย เข้าหนัง เอาบัดนี้ เอาซะก่อน เนี่ย แล้วก็ได้เนาะ แบบน้องเป็นเลยเนาะ
นี่มันได้เด้ มันได้ 2,800 เนาะ วันเนาะ มื้อนี้สิไปเอาอีกเนาะ
ซ้ำไว้ ซ้ำไว้ เกิดมันสิเป็น มันล้มไปใส่เกิดหั่น
มันเป็นงาเนาะ
มันล้มไปใส่เกิด
มันแตก เอ้า ฮอดรอบแล้วบ่
กินกับไข่ก็อยู่ซื่อๆ นี่แม่ล่ะ นี่ก็มีแต่สิสาพังซื่อๆ
บ่โทษ ทำท่าโทษ หาแม่ หาแม่ บ่มาสาย เติมก่อน เติมน้ำนะครับ เติมน้ำมาเด้อ บางหันคั่วแห้งแล้ว บัดนี้เติมน้ำนะครับ
คั่วจนแห้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยมาเติมน้ำ
เฮาก็เติมน้ำนี่
แต่ว่า
โอ้ แต่ว่าดี ดี ดี ฝาบ่ทันแตกได้นี่ ไข่ขึ้นเลย
บ่แตกก็เลยดีแล้ว <laughs> ยำเอาโลด
เออ นั่นนี่
คั่วน้ำอ่อมล่อมแล้วก็ใส่ผักแล้วครับบัดนี้
คั่วให้มันไหม้หม้อจักหน่อย
แต่ว่าขั้นตอนแรกต้องใส่น้ำแล้วก็คั่วให้มันแห้มเนาะ
แม่น
ขูดน้ำ
ขูดน้ำนี่
หม้อน้ำหยังออก น้ำนัวออกครับผม
มันก็
มันออกมามันก็สีแดง
เป็นน้ำสีสัน อ่องต้อง น่ารับประทานครับ
นี่แหละครับ
สีสัน
คั่วหนูของแท้แล้วครับเนี่ย
กินพอสิเหลือ
โอ้ย เจ้าว่าผักกะเดา เอาไว้จะกิน
เมนู
เอาหา
คั่วหนูครับมื้อนี้
ช้อนมาครบกัน
เครื่องคั่วหนู คั่วแนวอื่นใส่น้ำเนาะครับเนาะ หนูน้อยสองตัว
หนูน้อย หนูพุกใหญ่ตัวหนึ่งอีก เบิ่งเอารถพี่น้อง ซ้ำนี่
นี่ครับ ดู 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 เป็นไงรสชาติ
โอ้ย สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด
เข้มข้น
ได้การครับ ได้การ
เพิ่นนั่น
โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เพิ่นให้บ่ได้เยอะ
บ่ใช่ได้เมา
กินกันได้นกไปเพิ่นนั่นหรอกว่าให้เพิ่นเฮ็ด กับพญาหมานหนึ่งไปนำกันเนาะ มาหาพญาหมานผู้หนึ่งเนาะ ครัวจนไม้แจ๊ดๆ
บ่ได้ แต่ล้อมออกก่อนว่าบ่ได้ ก็นึกว่าจะเป็นไดมาเนาะ สองโตนี่มันสิเนาะ แต่ว่ามันทำได้ 2 โลเลย
ยินบ่
บ่เห็นอ้อย อ้อยเอ้ย มันยกจังซี่
ความบักจัวไปโฆษณา บักเผาถามเฮาเมื่อวาน เขาไปซื้อ เฮาไปซื้อกับเขาวไป
โฆษณาอีหยัง
ให้ลูกเพ่จะบอกแห้งซ้ำมันนี่แม่ตาเขาบอกแห้งแท้เขาว่า สิเผาแท้คนบ่แห้งเนาะ คือว่าดังแต่ว่าซั่น เอามาคักแต่ว่าซั่น หนูว่านเหมือนว่าซั่น
คักกูได้บ่นะ เสริมเลยนะ เดี๋ยวจะเสริมครับ
เงินบักต้นบุญ หันใจสิเอาแต่เงินนะ ยกออก
เฮานี่ล่ะ พาไปรถเฮานี่ล่ะ
แม่นอยู่ พาไปอยู่ แต่ว่าเพิ่น
ก็คือเก่าแล้วครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คือเก่าครับผม ครับ เจอกันคลิปใหม่ครับผม คลิปหน้า ไปว่ากันใหม่นะครับเนาะ